เจียน หุยร้อนจังเลยอากาศเมืองไทยเนี่ย
ตรุษจีนนี้มีพัดสวยๆบ้างยัง บอกเลยนะว่าทำพัดแบบเนี้ยง่ายมาก ถ้าอยากทำตามได้ก็ตามมาเลย
อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ สีเหลือง สีแดง พู่กัน จานสี ไม้ไอติม จานกระดาษตัดครึ่ง ปืนกาว เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ขั้นตอนแรกนำสีโปสเตอร์สีแดงมาระบายทั่วจานเลยจากนั้นเป่าให้แห้ง จากนั้นใช้สีเหลืองในการทำดอกไม้หรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมได้เลย ตามที่เราจินตนาการได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองช่วยได้เลยนำไม้ไอติมมาติดกับปืนกาว แล้วติดเข้าไปกับพัดเลย เสร็จแล้ว
สุดยอด เย็นขึ้นเยอะเลย
ถ้าอยากมีพัดสวยๆแบบนี้ ก็ต้องมาทำตามเราแล้วแหละ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะที่ช่อง
Holly Artventure
Holly Artventure แล้วพบกับพวกเราใหม่นะคะ บ๊ายบาย